สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องนุกนะคะ จากประเสริฐเจริญยนต์นะคะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรถแต่ละคันนะคะ พร้อมโปรโมชั่นสุดคุ้มของทางเรานะตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถที่ฟรีดาวน์แล้วก็วางดาวน์นะคะ มีให้เลือกมากมายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่คันแรกกันก่อนเลยนะคะ ค่ะสำหรับคันแรกนะคะจะเป็นรถรุ่น Mitsubishi Mirage นะคะ รถปี 2019 นะคะ ค่ะราคารถคันนี้นะคะจะอยู่ที่ 339,000 บาทนะคะ ค่ะเรามีโปรโมชั่นนะคะฟรีดาวน์นะคะรถคันนี้ ค่ะเราก็จะมีโปรโมชั่นผ่อน 0% นาน 6-12 เดือนนะคะ ค่ะค่างวดก็จะอยู่ที่ 4,708 บาทนะคะ แล้วก็จะผ่อนค่างวดปกติอยู่ที่ 6,624 บาท 72 งวดนะคะ ค่ะ แล้วก็คันต่อไปนะคะก็จะเป็นรถ Mitsubishi Mirage นะคะ รถปี 2017 นะคะ ค่ะรถคันนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 309,000 บาทนะคะ ค่ะ คันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ผ่อน 0% 6-12 เดือน แล้วก็ฟรีดาวน์นะคะ ค่างวดก็จะอยู่ที่ 4,291 บาทนะคะ แล้วก็จะผ่อนปกติอยู่ที่ 6,107 บาท 72 งวดนะคะ ค่ะ มาคันต่อไปนะคะ จะเป็นรถรุ่นนิสสันอเมร่านะคะ รถคันนี้จะเป็นรถปี 2018 นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 359,000 บาทนะคะ ค่ะ คันนี้ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อน 0% นาน 6-12 เดือนนะคะ ก็จะจ่ายอยู่ที่ 4,986 บาทนะคะ ค่างวดปกติก็จะอยู่ที่ 7,095 บาท 72 งวดนะคะ ค่ะ แล้วมาคันต่อไปนะคะ จะเป็นรถรุ่น Toyota Corolla Altis นะคะ รถคันนี้นะคะจะเป็นรถปี 2011 นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 269,000 บาทนะคะ ค่ะ คันนี้นะคะ ค่างวดจะอยู่ที่ 5,616 บาทนะคะ 72 งวดค่ะ ค่ะ และต่อไปนะคะ จะเป็นรถรุ่น Mazda 2 นะคะ ค่ะ รถคันนี้นะคะจะเป็นรถปี 2010 นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 239,000 บาทนะคะ ค่างวดคันนี้ก็จะอยู่ที่ 4,883 บาท 72 งวดนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะพามาดู 5 คันนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของคันอื่นก็จะมีอีกมากมายนะคะ ให้ลูกค้าเข้ามาเลือกชมที่เพจ Facebook ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถทักมาที่เพจ Facebook หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านบนนี้นะคะ แล้วก็ลูกค้าท่านใดนะคะที่ชื่นชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นุกต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ